สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CommentXD นะครับ วันนี้เราจะพาไปชมความคิดเห็นของชาวอาเซียน หลังจากทีมชาติไทย U23 อุ่นเครื่องกับทีมชาติลาว เป็นนัดที่ 2 ในรอบ 3-4 วัน โดยนัดแรกทีมชาติไทยเราก็ได้แพ้ให้กับทีมชาติลาวไป 1-0 นะครับ เรายังไม่ทันได้ทำคลิปกันเลย ก็ได้ลงแข่งกันอีกรอบแล้วนะครับ โดยนัดที่ 2 เป็นทีมชาติไทยที่คว้าชัยไปได้ โดยทำประตูไปทั้งหมด 5-0 ในส่วนของรายชื่อผู้ทำสกอร์ในเกมนี้นะครับ ประตูแรกมาจากอนันต์ยอดสังวานนะครับ แล้วก็ประตูที่ 2 ปุรุเชษฐ์ท่อสนิท ประตูที่ 3 เป็นเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ประตูที่ 4 เป็นโจนาธานเข็มดี และประตูที่ 5 เป็นพันธมิตรประพันธ์นะครับ โดยความคิดเห็นในวันนี้ทั้งหมดแอดได้นำมาจากกลุ่มพูดคุยในอาเซียนกันนะครับ เราไปชมคอมเมนต์แรกกันเลย ทำได้ดีมากเด็กๆ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่มาก เนื่องจากผู้เล่นจากยุโรปรวมถึงผู้เล่นไทยทำให้ทีมไม่ work แก้ไขและพัฒนาต่อไป คอมเมนต์ต่อมา เชื่อในลาวกลับมาแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมา ไทยเป็นคู่อริกับอินโดนีเซีย และคอมเมนต์ต่อมา รอทีมชาติอินโดนีเซียลงเตะนัดกระชับมิตร คอมเมนต์ต่อมาทำให้ดีที่สุดแล้วเราจะสู้ คอยถามหาข้อผิดพลาดและแก้ไขพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไป คอมเมนต์ต่อมา ไม่เป็นไรคนลาวสู้ๆนับถือนับถือ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีกับไทยและลาวอย่ายอมแพ้จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมา เมื่อวานลาวชนะไทย 1-0 แต่ตอนนี้แพ้ 5-0 คอมเมนต์ต่อมา เป็นอุบายหลอกล่อข้าศึกให้หลับในชัยชนะไทยใจเย็นเป็นมิตรไม่เร่งรีบ คอมเมนต์ต่อมา แน่นอนว่าไทยU23 แปลงสัญชาติ ดังนั้นเป็นเรื่องปกติที่ลาวจะแพ้ อันนี้ขัดแย้งกันนิดนึงนะครับ ทีมชาติไทย U23 ส่วนใหญ่จะเป็นลูกครึ่งนะครับผมไม่ได้แปลงสัญชาติแต่อย่างใดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผู้เล่น U23 สามารถเลือกที่จะเล่นมีสิทธิ์ทั้งสองประเทศได้นะครับ อยู่ที่เจ้าตัวนะครับว่าจะเลือกเล่นทีมชาติไหนนะ คอมเมนต์ต่อมา อายุเฉลี่ยในประเทศไทยอยู่ที่ 19-20 ปี คอมเมนต์ต่อมา บางทีเราอาจแซงทำเป็นพ่ายแพ้เพื่อให้คู่ต่อสู้ไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมา ทีมลาวที่ว่าชุดใหญ่ ทีมลาวมีแต่ชุดนี้ นักเตะ U20 กับ U23 ทีมไทยรุ่นเดียวกัน เพียงแต่ทีมไทยจะมีชุดใหญ่อีกชุด ยังไงก็เชียร์ลาวละกัน สู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยไม่ให้เกียรติทีมชาติของเรา ทั้งสโมสรและประเทศชาติไม่ยอมจัดบิ๊กแมตช์ให้กับเขา 4 เกมของไทยเป็น 4 เกมที่ตัวสำรองลงเล่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้บุญพเวกหายไวๆนะครับ ก็คอมเมนต์ในวันนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะ การแปลถูกผิดยังไง การเรียบเรียงคำพูดยังไง ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับในวันนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ